บริษัท Makeup Technique International จำกัดหรือ MTI ได้จัดทำโฆษณา สามสิบ ปี MTI เนื่องจากโรงเรียนสอนศิลปะการแต่งหน้า MTI มีอายุครบรอบ สามสิบ ปี ซึ่งเปรียบได้กับประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการความงามเมืองไทยที่ยิ่งใหญ่ และกลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในฐานะที่โรงเรียนสอนศิลปะการแต่งหน้า MTI ได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพและความมีมาตรฐานระดับสากล อีกทั้งความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกคนที่ต่างก็ทำชื่อเสียงให้กับ MTI มากมาย และที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือความร่วมมือร่วมใจจากบุคลากรทุกฝ่ายภายในองค์กร ซึ่งได้ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการมาด้วยกันตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา และทุกคนก็จะยังคงเดินหน้าพัฒนาด้วยกันต่อไปเพื่อความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคต งานนี้เราจึงได้เชิญศูนย์ตัวแทนจำหน่ายของเรามาร่วมให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว MTI และพูดถึง สามสิบ ปีของ MTI ติดตามชมได้ในนิตยสารแฮร์เร็วๆนี้
ก็ขอให้ MTI มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเรานะคะ ชาวไทยและก็ชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ MTI ในครบรอบ สามสิบ ปีนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจและยินดีมาก เพราะว่าตัวเองก็มีส่วนร่วมใน ครอบครัว MTI นี้มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ขอให้ MTI เจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นที่รู้จัก แล้วก็ยอมรับของคนทั่วไป แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ
MTI ครบรอบ สามสิบ ปี ขอให้ MTI นะคะ ประสบความสำเร็จในด้านการขายและการบริการเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะ ตลอดไปนะคะ มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ
ก็ในโอกาสที่ MTI ครบรอบ สามสิบ ปี ก็ขอให้ขายมียอดเยอะๆขึ้นไปนะคะ <laughs> เพราะว่าสินค้าดีอยู่แล้วก็ขอให้ยอดพุ่งขึ้นไป ถึง สามสิบ เท่าเหมือน สามสิบ ปีเลยค่ะ
อวยพรให้ MTI ในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีนี้ ขอให้เป็นเครื่องสำอางที่เพนที่ดังที่สุด และมีลูกค้าเยอะที่สุดด้วยนะคะ
ก็รู้สึกว่ารักแล้วก็ผูกพันกับเครื่องสำอาง MTI มากนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ใช้เครื่องสำอาง MTI เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ
MTI สามสิบ ปีแล้วเหรอคะตายดิฉันยังสาวอยู่เลย ดิฉันก็ร่วมบุกเบิก MTI เหมือนกันนะคะ ขอให้ MTI อยู่ไปนานๆเลยนะคะ ให้แก่ร้อยปีเลยแหละค่ะ ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้ทีมงาน MTI ทุกคนมีความสุขนะคะ